และนี่นะคะก็มาถึงบ้านหลังที่สี่นะคะ หรือบ้านอาวิรัตนั่นเองนะคะ ลักษณะของบ้านคือเป็นบ้านไม้สักขนาดใหญ่ สอง ชั้น สอง ห้องนอน และ หนึ่ง ห้องโถงนะคะ ตามไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ มีระเบียงที่กว้างอยู่ติดกับลำธารน้ำตกนะคะ และบรรยากาศโดยรอบก็ร่มรื่นมากนะคะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนนะคะ สามารถเข้าพักผ่อนได้ถึง แปด คนค่ะ